แตงโมผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ แตงโมนะคะจัดว่าเป็นผลไม้ที่อยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมต่ำค่ะ โดยแตงโม 100 กรัมนะคะ จะมีค่าโพแทสเซียมอยู่ที่ 112 มิลลิกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะคะ สามารถที่จะนำแตงโมมารับประทานได้ค่ะ แต่เราก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ และปริมาณที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 6-8 ชิ้นคำค่ะ เราจะไม่ทานทีนึงครึ่งลูกหรือ 1 ลูกนะคะ และที่สำคัญนะคะ ท่านใดนะคะที่มีอาการบวมน้ำและน้ำท่วมปอดนะคะ กวางไม่แนะนำให้นำแตงโมมารับประทานนะคะ เพราะว่าแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะนะคะ ถ้าท่านทานแตงโมนะคะ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้อาการน้ำท่วมปอดและอาการบวมน้ำนะคะกำเริบขึ้นมาหนักได้นะคะ ท่านก็ควรที่จะดูแลสุขภาพของท่านนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปฟอกไตหรือล้างไตนั่นเองละค่ะ และที่สำคัญนะคะ การที่ท่านจะทานอาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ กวางอยากให้ทุกท่านค่ะ พิจารณาดูที่ผลค่าเลือดของท่านเองเป็นหลักนะคะ เพื่อที่จะได้ชะลอความเสื่อมของไตของท่านไปได้อีกนานเลยละค่ะ และถ้าเกิดว่าท่านมีข้อสงสัยในผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาคุยกับกวางได้ค่ะ ที่ Line @umigel ทุกคำถามมีคำตอบนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าถูกใจแล้วเนี่ยกวางฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับกวางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ